สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนครับทั้งช่องนะครับเนาะเดินทางมาไกลอยู่ครับพี่น้อง ครับพามากราบนมัสการปู่บ้านโพนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็มารับชมตัวเลขของปู่น้ำครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง <laughs> มาไกลพี่น้องมื้อนี้มาไกลนะครับเนาะ เข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกัน ครับได้ยินว่าตัวเลขของปู่นะครับเนาะเข้าดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็เลยพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มากราบนมัสการปู่โอ้เพิ่นจะมีรำวงบ่นี่ นะครับเนาะรำวงชาวบ้านสงกรานต์พี่น้อง นะครับ เอา นี่ครับ จะเป็นรำวงชาวบ้านเลยพี่น้องนะครับเนาะสงกรานต์ ครับ มาหอดมาถึงเลยพี่น้องปู่ว่าอยู่ทั้งพี่ อยู่ข้างศาลาเดี๋ยวยังไปหาปู่นำกันท่านผู้ชม <coughs> นะครับ มาเบิ่งตัวเลขนำกันพี่น้อง <laughs> ครับ ปูคือว่าเดินดีนะครับบ่หลายคู่บ่หลายตัว ครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องเนาะครับเพื่อได้โชคอ่าเพื่อได้หมาน <laughs> ใส่นอปูอยู่ใส่นอนะครับผม เอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะปูอยู่ทั้งพี่ โอ้บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเถอะปู ครับทางนี้ปูเพิ่นก็มีแต่แนวเห็ดเนาะครับกว้างขวาง ครับปุ่นนะ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายมั้งครับผมโอ้ ครับ บัตรกับนะครับเนาะ นี่ โอ้ นี่ครับไม่ นี่ครับเห็ดกระถางดอกไม้โอ้เป็นรูปนี่ตัว นะปู รูปหงรูปพานเอากราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
กับผม
ปู่
เจริญพร
อ่า
ค่ะ
โอ้ย ไก่ไปได้กันนำมาเนาะ
<laughs> กระน้ำ แมนครับปูอยู่ไก่ปานไหน
ค่ะ
อ่าเป็นแต่ว่าบุญเฮา
กระน้ำมาปู กับ
นำหาจนพ้อเนาะค่ะปู่
ถึงกันตัวนี้โอ้อยู่ดีไม่แห้งบ่
อ่าถึงกันเนาะปู อยู่ดีมีแห้งอยู่ปู
ค่ะ
โอ้
ครับผม จังไดปูมาอยู่ทั้งนี้เป็นจังไดทั้งนี้เพิ่นจังได
ภูมิบ่เพิ่นบ่มักเลขแต่ว่าเฮาก็ฝืนคือเก่าแหละไป
อืม อ่า
ค่ะ
เก่าแหละ
แต่ภูมิทั้งนี้เพิ่นบ่ใครตัวเลขบ่ปานใดแม่นบ่
อืม
บ่
ปู อืม
เพิ่นก็ให้ก็เฮา นิดๆหน่อยๆนั่นละเพิ่นก็
อ่าครับปู
เสียไปเสียมาเก่าแหละ
อืม จังว่าเนาะครับมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเดินทางมาไกลคือปูวาแหละครับพี่น้อง ไกลปานใดก็ยังอ่ามามาพ้อ <laughs> ปูวา <laughs> เออปูจังครับผม
เอาหาเป็นโชคเป็นหมานเนาะ คือเฮาก็ นำอันถึงกันก็มา
อ่าปู นะครับผม
หรือสายบุญเฮาก็อาจจะ
อืม
จูนกันมา
แมนปู
ชาติที่แล้วเฮาก็สิเป็นผู้อุดหนุนจุนเจือกันมาเนาะ
ครับผม
ว่าดีใจเยอะเฮ็ดข่อยยังก็เฮ็ดข่อยก็แล้วก็ย้อนที่เจ้านี่ละ <laughs>
<laughs> นะปูห้าได้โชคได้หมัน
อ่ะ
เอาเพิ่นจะมีลำวงบ่ปู
มีระเบิงชาวบ้านย้อนยุคเขาเจ้าว่า
อืม สงกรานต์เนี่ยบ่ปู
อืมสงกรานต์วันที่สิบสี่นี่ละ
สิบสี่
เพิ่นก็สิมารดน้ำสงก็สิมาหด
อืม ครับ
ให้เป็นอิหยังก็ล่ะ
เป็นจานบ่คะ
เป็นจานเป็น
เป็นน่ะบ่ปู
อืม
ยังบ่ทวนล่ะติ
อืม
ค่ะ
เขาเอิ้นอันเปลี่ยนสถานะบ่
เปลี่ยนสถานะที่ปู
อืม เออเขาว่าซั่นละ
ปรับยศบ่ครับผม
ครับจดอิหยังสถานะ
ปรับยศอืม
ค่ะ
ก็วันที่สิบสี่ตอนเช้าหรือตอนบ่ายบุเพิ่นสิมาเฮ็ด
ครับ ครับปูอืม
อืม
มาปู
ก็เลยมันมีเลขอยู่แต่ว่าสิยันบ่เข้าเฮาก็ไปลองเบิ่งว่าเป็นแนวทางเนาะ
อ่ะ เนาะปูเนาะ
หามันถูกบ่ถูกก็
อืม
ก็คือบ่ถูกแต่เราเฮ็ดจังได
แมนปูครับ
ค่ะ
ก็สิ
หามาหามได้โชคมีปูมาอยู่พุ่มใหม่นะครับเนาะแอดมินเบาเถากับแม่หมูมาเพื่อเนาะครับเนาะเพื่อนให้โชค
อืม
ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้โชค
แล้ว ถ้า
ค่ะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ขอเพิ่นบ่นึกว่าไผสิบ่มาเฮาก็เฮ็ดเล่นๆไปแล้วก็เฮ็ดแต่เวียกไปบ่ได้สนใจเรื่องหวยเรื่อง
ครับ อืม อ่า ตัวเลขปันไดมาปู
ปานใดเด้บางที่อยู่เพิ่นมันก็มีแต่
ครับ เนาะปู
เอาอย่างเดียวแต่เสียดกับถูอยู่หั่นโอ้ย
<laughs> อ่า
ค่ะ
ครับผม
บัด บ่ได้ตรงๆเพิ่นบ่เอาจักคนจังซี่นะ
อืมเนาะปู
โอ้ตกถูกซุงวดเด้อยู่หั่น
อืม ครับผม
ยอมรับอยู่
อืม
ตัวสองตัว
ครับวันนี้ก็
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นก็
ให้ปูเขียนให้
สิเขียนให้เพราะว่าคันเฮาขยายความมันเอ้า
ครับปู
บ่อยากสิเว้า
แม่นปู
มันสิว่าพระคือหยังคือสิขี้
อืม
นั่นแท้สิว่าเด้
ครับปูเอานี่ปูใส่นี่ครับกระดาษมาให้อยู่ครับปู
มันเป็นนั่น
ครับปู
บนรถเนาะ
ครับบนเลยปูมีสามตัวบ่ปูโอ้
ล่าง
อ่าเท่านี้บ่ปู
อืม
เท่านี้ละ
ครับโอ้ท่านผู้ชม
ถ้ากระตัดเอาตัว
ครับผม
ตัดบนล่างนำ
ครับปู
ถ้ามันถือ
อืม
ถ้าให้เน้นเป็น
เน้นตัวใดปู
เด่นล่าง
โอ้
มันมาเข้าตารางไหม
อืม
อืม
นี่ครับ
แต่ตัวรองมันก็ที่เขียนลงศูนย์สองห้าห้าตัวนี้เป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์มาเขาก็เอา
ศูนย์สองบ่ปูตัวร่อง เอา ครับปู
เอาศูนย์มันเกิดไว้นี่
ครับปูเอาให้ปูปูเขียนตัวร่องให้นำท่านผู้ชมนะครับเนาะ
จับใส่เอา ห้ามาศูนย์เนาะศูนย์มาล่างสินะ
ครับ อืม
อืมค่ะ
ตัวร่องมาปู
อืมตัวรองเขา
อืม ครับผม
แต่ว่าให้เน้นสองหก
เน้นสองหกท่านผู้ชมปูว่านะครับเนาะ
มักทายสามตัวก็เก้าหนึ่งแปดเด้
ครับ
โอ้ค่ะ
นี่ครับเลขท้ายสามตัวเก้าหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชมล่างนี่คือสองหกตัวร่องศูนย์สอง
อืม
ครับอืม นี่ครับท่านผู้ชมโอ้บ่หลายบ่หลายตัวบ่หลายหาง
<laughs> ซ้ำนี่ล่ะ
เอาปูให้ได้โชคนะแม่มากไก่
อ่าสาธุสาธุ
<laughs> ไพ่ เอฟ ซี เพิ่นมาไก่เดินทางมาหาปูมาไก่
ปู่เพิ่นสิให้อยู่ดอก เพราะว่าเฮาก็
เนาะปู อืม ครับ
เคย ให้เลขให้เบอร์ให้เคย
อืม
วัดสมวิไลมีบัตรหยัง
เอานี่ปู เอาปูชุดบนนี่ตัดเอามาปู
ตัด
เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าแปดได้พี่น้องเด้อชุดบนนี่ตัดเอา
นั่นตัดเอา
ครับ
ตัดหน้าใส่หลัง
อ่าเนาะปูเนาะตัดเสเอาพี่น้องนี่ครับปูบ้านโพ บหลายตัวพี่น้อง ครับล่างนี่สองหก ตัวร่องคือศูนย์สอง
อืม
ครับตัวร่องคือศูนย์สอง ครับท่านผู้ชม นี่ครับบ่หลายคูบ่หลายตัวชุดบนนี้ตัดเอา นี่ครับปูว่าตัดเอา นะอยู่ไกลปันไดกะตามมาหาปูนะครับท่านผู้ชม นะครับ
ขอให้ได้ขอให้ออกตัวนี้ได้ไหม
ตัวใดปู
เนี่ย
ตัวใดล่ะปู่
ใดปู
ทุกห้องก็สิได้ดิ
โอ้
เงินบ่ปู
สามตัวแต่ว่า
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดนี่บ่ค่ะ
อืมกับ
อืม
เขามักๆเลย
กับสองหก
สองหก
ครับผม
โอ้
อืม
ปู่มักสองหกกับเก้าหนึ่งแปด
แต่ว่าตัว
ครับ
เป็นตะไคร้ดิมันฝันเป็นตะไคร้
อืมฝันเห็นตะไคร่บ่ปู
เป็นตะไคร้
จะบ่มีศูนย์บ่ปู
ถึงว่าแล้วเขาเลยว่าบ่ตัวนี้มาศูนย์เลยเอาตัวนี้ใส่มันล็อกมั้ยแต่ความมักเขาบอกว่า
อืม อืม ฝันเห็น ฝันเห็นตะไคร่ติปู
อืมตะไคร้
ไข่หยังเห็นไข่กลมๆเฮานี่บ่
ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่เฮาแหละ
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ได้กินเฮา
อืม
ได้กินน้ำ
ครับผม
อืม
อืม
คือเขาเจ้าถวายในฝันหัวใจไหนบุ
อืม
สามคืนซ้อนล่ะ
ครับ
โอ้ฝันเห็นแต่ไข่สามคืนซ้อนเหรอคะ
อืม
จะได้กินไข่อ้าวยามมื้อเช้าก็บ่อยากหรอกว่าเนาะ
อ่า
ฝันเห็นว่าได้กินไข่สิบ่แปดศูนย์บ่ค่ะปู่
จักแล้วหามันจังซี่ได้ดอกอ้าว
ค่ะ
หาตัวนี้มันเป็นเสียงใดล่ะ
อืม
เก้าศูนย์แปดก็ว่าไปแล้ว
แต่ว่าพันปูพันมักพันมักเก้าหนึ่งแปดบ่ปู
อืมค่ะ
อืมมักนึงเนี่ย
เก้าหนึ่งแปด
หามาเพราะว่าการกินนะเฮาก็พาเขาเจ้า
อืม
ทั้งผีทั้งสางเนาะทั้งจิตวิญญาณ
ครับ ครับปู
เขาเจ้ามาถวายมาเลี้ยงไข่นะเฮาก็ได้กินไข่เขาเจ้าจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ไปหมด
ทั้งผลปูกับปั้นกระถางเองพี่น้องนะครับเนาะเป็นกระถางไทยเบิ้งนะพี่น้อง เขามากกับสวยงามอยู่พี่น้องในวัดนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดสวยงามต้นไม้กระลมลื่น
ปั่นนก
เนาะปูเนาะ
พร้อมบ่ปู่
อืม
นกจะหลายตัวโพด
มาอยู่นี่มาอยู่นี่จักเดือนแล้วปู
เขาจะเอาไป เอาแต่ว่าภาษาเพิ่นไหม
ต่อพรรษาบ่ครับผมอืม ครับแล้วอยู่พุ่นผู้ใดอยู่บัดนี้ปู
ก็เน้นโอ้อันพระบวชใหม่
พาบทใหม่อยู่
แต่ว่าสึกเลยล่ะมีผู้อยู่
อืมสึกแล้ว อืม อืม
พากัน เว้าเป็นมันบอกเขาสิเว้านินทากันเนาะเขาเอิ้นเจ้า
ครับ อ่าครับปูเต้าพุ่มอยู่นี่เป็นยังไงปู
ภูมิเขาเจ้าก็ให้อยู่ดีอยู่
อืม ครับ
อืม
อืม
คันเฮาบ่มีดีมันก็ได้อยู่ดีล่ะ
แม่นบอกปู
อืม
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 ก็คือบ่บ่ได้เอาจากเงินทางเที่ยก็มีผู้มาท่านมากินมาทานนำ
อืมโอ้
มันบ่ถึงกับโอ้ยมีเป็นก้อนเป็นกับดอก
อืม
มันพอได้ใช้
ครับผม
เขาเจ้ามีเฮาอิหยังไปมันก็มาซอยจังซี่นี่
งานบุญ
เพราะบารมีของปู่เด้
งานบุญหัวตะแล้วบ่ปูอยู่นี่
ปู่เรา เราก็มักหวยกันล่ะนะ
อืม บ่ค่ะ
คันว่าไปถามเราแต่ว่าเลขเราหลาย้โต
เออโอ เลขเขาหลายบ่
อืม
โอ
มีสูตรแต่ว่าหั่น
้ เพิ่นมีสูตรอยู่ติ
เพิ่นบ่อัน ออกนี่สิเพราะว่าทุเฮามันเรื่องกันเนาะมันบ่
บ่ แมนครับปู
โอ้ค่ะ
หาฮอดไกลแล้วก็บ่ว่าก็จักสิว่าจังได๋ล่ะ
อ่า โอ้ยมาไกลก็จะว่าปูบ่
ค่ะปู่
อืม
สงสารข้าน้อยบ่
อืมก็สิว่า
<laughs> ข้าน้อยมาทางไกล
ว่าเฮาเฮาลองเสี่ยงมางวดนี้งวดหน้าให้มัน
อ่า เนาะปูเนาะ
มันแม่นเฮาเข้ามาใหม่จังซี่
ครับปู
ค่ะปู่
คันบ่มาข้อยก็สิติ้งไปคือเก่าล่ะเพราะว่าข้อยเป็นคนมักจังซั่นเด้
อืม อ่า <laughs> ครับ
ค่ะ
มักเอา
อืม
ก็เห็นปู่ส่งตัวเลข
ให้จังซั่น
อืม
แนวทางไปให้ดูอยู่ค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
ทางเที่ยก็ถูก
อืม
ทางเที่ยก็ถูกทางเที่ยก็บ่ถูกก็เพราะปานนั้นล่ะ
ครับผม
ค่ะปู่
แนวหวยเนาะ
อืม เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เพราะเฮาบ่ได้ขาดการสื่อสารต่อกัน
ครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะปูว่านี่ครับชุดบนหางเดียวครับเก้าหนึ่งแปด ตัดเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าแปดครับ ชุดล่างสองหกนะครับเนาะตัวร่องศูนย์สอง นี่ครับผมเดี๋ยวพา เอฟ ซี เดินทางมาไกลนะครับเนาะกลับมาหาปูสาธุครับปูครับผม สาธุครับ นะครับท่านผู้ชม
น้ำเย็นก็อยู่ในอยู่ตู้ละ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะปู่
<laughs> นะครับเนาะ แกจะสงกรานต์แล้วเนาะปูเนาะโอ้คนจะมีลำวง รำวง
หาเลาะเบิ่งซั่นแล้วบัดนี้หางวดหน้าได้มาก็มันก็ได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม ที่แรกจะเลื่อยไปพุ่นนี่ปู
น้ำแสง
อ่ะเลื่อยเลื่อยไปทางในปูขี่ไปเลื่อยไปอ้อมไปโค้งไปพุ่นแล้วก็เลยเอ้า เลี้ยวมาเอ้าบ่มันเลื่อยแล้วบ่น้อจังว่าเพิ่นเลยโทรหาปูเลื่อยไปพุ่นแล้วแกเลี้ยวเขาไม่เห็นวัดอยู่ตะวันครับเลื่อยไป
อืม
ครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ เอาพี่น้อง ครับชุดบนปูกับหางเดียวเก้าหนึ่งแปดเด้อครับเด้อตัดเอาครับผู้ใดมักเก้าหนึ่งหนึ่งแปด นะครับเก้าแปดแค่นี้ส่วนล่างปูว่าสองหก กับศูนย์สองปูฝันเห็นตะไคร่สามคืนแล้วจะบ่มีศูนย์บนศูนย์ล่างบ่ปู
อยากแล้ว
เนาะ
เฮาก็ลองเสี่ยงมึงแหละ
ครับ นะครับผู้ใดมักศูนย์ก็ติดศูนย์ไว้พี่น้อง
อืมผู้ผู้มักเด้
อ่าผู้ใดมักศูนย์
มันหลายคนเด้
อ่าเนาะปูเนาะ
หลายคนหลายความคิดมันก็
ครับ อ่า
ซื้อไปโลดหามันถูก
เอาพี่น้องนะครับเนาะเพื่อได้โชคน้ำปูครับ
จะได้โชค
อ่าเที่ยวสงกรานต์แล้วห้าได้หมัน นะครับเนาะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอท่านมีความสุขนะครับเนาะในเทศกาลสงกรานต์ด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ